ก็สวัสดีครับก็มาอยู่กับช่อง YouTube ต่อตะดั้มซิ่งนะครับ มาดูครับล้างรถรอบสองครับ ครับ ผู้ยิงน้ำหน่อย ยิงกระทะนะ ล้างรอบนั้นวิ่งไม่ได้หนึ่งเที่ยวนะครับ เปื้อนคืนครับนี่รอบนี้ก็ได้ล้างรอบสองครับ ใช่เลยครับนี่ยังไม่ได้ล้างครับ นี่ล้างแล้วครับ โอ้ล้างฝาข้างไว้นะครับ ตัวแม่ก็ได้แล้วนะครับ ล้างรอบสองครับ ก็เดี๋ยวผมล้างรถให้ดูนะครับก็อยู่กับเด็กน้อยกันนะครับเฟสนะ ถือนะครับ ถือสองตรงนี้นะเดี๋ยวจะล้างตรงนี้อย่างนี้ ให้เห็นตัวจะด้วยนะ ครับ เราล้างล้อนะครับ ล้างรอบแรกไม่ได้ถึงเที่ยวหนึ่งครับ แหมอย่าเย็นกันจับมันสัน
เฮ้ย
เฮ้ย สีฟ้าพี่บีเต ไปพี่บีโก้จะถ่ายคลิป ฮะ เอวโอเคเนี่ยถ่ายแล้วเนี่ยฮะ
เงียบ
พี่บี
รถ
ไปดูรถด้วย
พี่ตาโอ้แต่
ล้างรอบสองนะครับ
โอน พี่ตา มือมันไม่
ดูล้อครับ ดูล้อครับ
จ้าด้วย
เงาไหมครับ จะไปวิ่งขี้ยางที่อุดรนะครับ ไปพรุ่งนี้นะครับตอนบ่ายๆนะครับไปวิ่งขี้ยางครับ เลยมีโอกาสได้ล้างรถเองนะครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวล้อนี้ครับ เงาไหม ภาคด้วยว่านะท่านผู้ชมไอ้นักถ่ายทำไม่ภาคเลย
อะไรตัว
มาดูการล้างรถนะครับ ว่าจะเงาแค่ไหนครับ
ไหนถ่ายคนไหนถ่ายวิดีโอ
คนใน FC ต่อต้านดั้มซิ่งนะครับ
ผมโอ FC จัดเลย
FC จัดเลย ล้างง่ายนะครับช่วงไอ ตอนล้างครั้งแรกล้างยากครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ตาตะด้วยนะครับตาตะดั้มซิ่งครับ
ด้วยสองตัว
นี่สองรถล้างรถไปสองไรคน
ดูดิ
พอเห็นตรงนี้มันล้อใหญ่อะพอถ่ายในกล้อง
เราถ่ายให้กล้องหน่อยนะรอตัวถูกรอดูสิ
เสร็จอีกแล้วหนึ่งครับโอ้ย
เฮ้ยพี่ต้าผมก็ถ่ายเหมือนกัน เอ้าไม่ได้กด โอ้สาม
เงาไหม
เดี๋ยว
แล้วกรอบรอบไปไหนหมด
กรอบรอรุดหาย
มันหายหมดเลยอะ
รถ ลบ
เยอะ
ลบอาเพศไปอยู่กันนั่นก่อนรถ เอาอย่างนี้ ตอนนี้มาล้างบ้านยายนะครับ ก็มาล้างบ้านยายนะครับวันนี้ รถจะนี่นะครับ ล้างอยู่ที่บ้านยายนะครับ น้ำไหลดีครับ แถวนี้ครับ บางคนก็บอกว่าทำไมน้ำไหลดีแท้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ น้ำไหลแรงมากครับ เพชรยกเพชรยกนี้มา ไปล้างรอนี่ครับ เอาไหมครับ
โอ้
อ้าวโห มันไปยืนถ่ายตรงนั้นน่ะรถนะ
ได้ไหม
พูดดีกว่าดูล้างรถล้างอะไรฮะ
การล้างรถ
ดูการล้างรถนะครับสะอาดเอี่ยมนะครับ พี่ตารถมาแล้ว
เฮ็ดดู
เงาแวบเลยนะครับ
โคตรเงา
เสียงโคตรดัง
เริ่มเลยเว้ย เริ่มถึงวัดแล้ว
ไม่ใช่ขวาตั้งแต่ตอนเช้าเลย
ตอนเช้าแล้วมั้งตอนตี 4แล้ว
รถมา
รถมาครับ
ลบก่อนลบรถด้วยพวกนี้ไงลบรถหน่อย
เงาแวบเลยนะครับ
ไม่เอี่ยมเลย โอ้ เลยเลย
เอาไหม
เอาเลยครับ ตุย
คลิปผมไม่มีตัดต่อนะครับ ถ่ายอย่างเดียวครับ
ให้วิ่งมา
ต้องให้พี่ตาม้วนบางที
เป็นไงวะดูดีนะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
พูดมาสองครั้ง ไม่รู้ด้วยที่กล้องไปทางไหน
ละ พูดว่าเงา พูดว่าเงานะ
ที่ไหน
พี่ตาลองม้วนลองฝุ่นดิ มันเป็นไง
มองตรงไหน
ม้วนดิรถมารถมา
ชัดเหรอ ฮะ
ม้วนในฝุ่น
เงาไหมครับ อืม
ครับเงา
ดูรถด้วยนะข้างหลัง เหนื่อย
ได้ท่อนหนึ่ง ถ่ายถ่ายถ่าย
มาได้พี่ฉีดเอง เงาเหรอพี่ตา
ครับเงาใหญ่เลยครับ ต่อไปคราวแต่คราวนี้เสียเฟสต้องมาช่วยด้วยครับ
สายตึงสุดละ
สายตึงคือแล้วครับ รถต่อตะดั้มซิ่งประสาครับ
แต่สายมันตึงไปหมดแล้วเนาะ
ดึงไปถึงนั้น
ครับรถโลครับ รอจัดเลยครับ
ลองยกไปฝั่งนั้นดู
เงาแวบเลย
เอาแวบเลยครับ ให้ระเบิดนะครับ โหมากนะครับ สวยเงาครับ เอาใหญ่เลยนะครับตะดั้มซิ่งประสาครับ
ไม่ใช่ภาษาตะตะดั้มซิ่งเฉย
ตะตะดั้มซิ่งครับ
เสียไปนะ
นี่
ยาครับว่า
เงาไหมครับ
ไหนครับเงาไหมครับ
เงาครับ
ไม่ด่างเลยสักนิด ไม่ด่าง
ล้างเสร็จข้างหนึ่งนะดูครับ ภาพครับ รวมๆครับ
นู่นฉีด ไม่ไปด้านไอ้ตรงไฟเลี้ยว พี่ตาต้องมาฟัง
ครับตะดั้มซิ่งประสาโลมากนะครับ
ไม่ดึงไปทางนั้น ดึงสายกลับไปขึ้น
ด้านตรงนี้เหรอตรงนี้ตรงวาง
ทางเลยผู้อย่ายิงอย่างนั้นมันกระเด็นปืนแล้ว
จะตัดน้ำจิ้มพวกน้อง
ดึงสายไปก่อนนะ
น้ำซิ่ง ตะดั้มซิ่ง เงามากเลยครับ
เจาะหน้าก็รอเหมือนกันนะ
รอเหมือนกันนะครับ สวยเลยครับ ดูหน้ารถครับ
ถ้าส่องดูหน้ารถ
ตึงมากเลยครับ หน้ารถ ต.ต๊ะ ดั้มซิ่งครับ
ตรงนี้ล้างแล้วนะครับ
มาล้างเงานะ เงามากเลยครับ
ดึงไปฝั่งนั้น
เงาใหญ่เลยนะครับ
แล้วฝั่งนี้ไม่ได้ล้าง
ชื่อว่า
เหลือฝั่งนี้ครับ
ต.ต๊ะดั้มซิ่ง
ยังไม่ได้ล้างครับ
มันเรื่องมัน
นะครับเงาใหญ่
ดูได้ไหม
ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับ เดี๋ยวติดตามช่องเอ้ยติดตามคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ